เดี๋ยวนี้ ไปก่อนหนึ่ง ไปก่อนสอง ไปก่อนสามสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับคลิปสอนเล่น Cypher ใน map CORRODE หรือ map ใหม่นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มที่ฝั่งบุกกันก่อนนะครับก็ฝั่งบุกอันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากครับเวลา trap ผมจะ trap อยู่สองที่นะครับคือ trap จุดแรกคือตรงนี้ครับกันเขาดันนะครับ จุดนี้ก็แนะนำว่าอย่าอย่า trap ใกล้ๆแถวๆนี้นะเพราะว่าถ้า trap ตรงนี้มันสามารถกระโดดได้นะครับ เขาสามารถกระโดดได้ อันนี้ก็เป็นฝั่งนี้นะครับก็จะ trap จะ trap ลูกนี้นะครับส่วนอีกฝั่งนึงเราก็จะ trap ตรงนี้ครับ เป็น trap กันดันเหมือนกันนะครับ ก็แค่นี้ครับในฝั่งบุกแต่ว่ามันจะมีทิปนิดนึงนะครับสมมติว่าเราจะเข้า bomb เนี้ยเราอาจจะไม่เราเข้าเร็ว bomb เนี้ยสมมติจะเข้าเร็ว A ใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้อง trap ลูกนี้ก็ได้นะเก็บไว้ลูกนึงก็ได้ เราจะได้เข้า bomb A ไปแล้วเหลือ trap ไว้ trap แบบเล่น post plant ลูกนึงนะครับเอาไว้ plant เสร็จก็ trap หรือว่า trap แบบจุดอื่นอะไรเงี้ยเก็บไว้เล่นก็ได้ครับลูกนึงโดยการเล่น Sentinel เนี่ยมันจะมีเทคนิคนึงนะครับก็คือเราต้องดูการเล่นศัตรูนะครับเช่นว่าศัตรูเนี่ยชอบดันไหมถ้าศัตรูดันบ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องติด trap นะแต่ถ้าเกิดศัตรูไม่เคยดันเลยเนี่ยแบบอยู่ใน site อย่างเดียวไม่เคยดันออกมา B main เลยเราไม่จำเป็นต้องติด trap ตลอดก็ได้นะประมาณนั้น แล้วเก็บ trap ไปเล่นใน bomb นะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งบุกนะฝั่งบุกก็จะเล่นไม่ค่อยมีอะไรก็จะเป็น lurk lurk หาตาธรรมดาส่วนมุมมุมนึงที่ Cypher ผมเห็นว่า Cypher ชอบเล่นกันก็คือแบบเพื่อนตี bomb ใช่ไหม Cypher จะมายืนมุมนี้กัน มุมมุมวัดคมนะครับ ซึ่งค่อนข้าง ผมค่อนข้างรู้สึกว่ามุมนี้อาจจะได้เปรียบหลายๆฝั่งเพราะว่ามุมนี้มันปิดตรง top mid ด้วยนะครับมันไม่เห็นแค่มุมเดียวแล้วเหมือนจะเห็นเขาก่อนด้วยนะพอเขา peek มาเขาจะมาเล็งมุมนี้ก่อนไปเดี๋ยวไปสอน set up ฝั่งกันกันดีกว่า โอเคมาที่ฝั่งกันนะครับก็ผมจะขอแนะนำก่อนที่จะ trap ก็คือเวลาเล่น Cypher นะครับมีหลายอย่างที่เราต้องดูนะครับอย่างแรกคือตัว comp ของฝั่งตรงข้ามว่าศัตรูเล่นตัวอะไรบ้างครับมีตัวพังของไหมมีตัวหมาตัวไล่เช็ค trap หรือเปล่า อย่างต่อไปคือลักษณะนิสัยในการเล่นนะว่าพวกเขาชอบเล่นแบบไหนนะแบบชอบเข้าตรงไหนชอบ rush ยังไงชอบเดินฝั่งไหนอะไรเงี้ยชอบใช้ skill ตรงไหนอะไรอย่างนี้คือสิ่งที่เราควรรู้นะครับก็ถ้าเป็น default ที่ผมแนะนำให้ trap ก็เป็น trap ลูกนี้ครับ อันนี้คือ basic แบบที่แบบสมมติเราขี้เกียจเล่นนะครับเราเล่นแบบแบบไม่ค่อยคิดเยอะ trap นี่คือ trap ปกติที่ทุกครั้งเรา trap เหมือนแบบไม่ว่าจะเป็น map ไหนๆนะครับซึ่งมันมีข้อเสียก็คือว่ามันยิงง่ายมากครับ trap ลูกเนี้ย แล้วพวกพวกเวลาใช้หมาพวกอะไรพวกโดรนพวกอะไรหรือว่า shock dart มันก็จะพังลูกนี้ด้วยลูกตรง main อ่ะข้อดีของมันก็คือว่า trap ลูกนี้มันไม่สามารถมุดหรือว่าสามารถกระโดดได้ด้วยกระโดดธรรมดานะครับโอเคมาเริ่มที่ trap ที่ผมจะแนะนำใน map นี้นะครับอย่างแรกคือ map CORRODE เนี่ยเป็น map ของ Fade นะครับในกรณีที่ศัตรูกด Fade มาตัวเดียวเราไม่มีตัวพังของนะผมจะแนะนำให้ trap ลูกนี้ครับ trap ต่ำนั่นเองนะครับซึ่ง trap ต่ำเนี่ยจะไม่ทำให้หมาของ Fade กัดนะครับซึ่งหมา Fade เช็คมาก็จะไม่เจอเราก็สามารถยิงตัวที่ตามมาได้นะครับ อ่ะกับการสมมุติถ้าเป็นพวกตัวแบบตัวพังของแบบอ่ะสมมติถ้าเป็น Skye หรือเป็น Gekko เนี่ยผมจะเลือก trap trap นี้นะครับ ก็คือ trap ตรงหัวเพราะว่าพวก Skye หมา Skye อะไรเงี้ยมันจะรอดไปนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้เซียนเขาเขาแบบไม่ได้เล่นในระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยหรือว่าเป็น rank น้อยๆเนี่ยหมาหมาหมา Skye ก็จะไม่กระโดดกลับอ่ะลูกแรกที่ผมแนะนำคือลูกนี้แต่ว่าใช้บ่อยไม่ได้ถ้าเกิดใช้แล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ลูกต่อไปเป็นลูกนี้ครับ คือลักษณะนิสัยของคนตี bomb B ใน map CORRODE จะมีอยู่สามแบบครับอย่างแรกคือเข้า bomb มาเสร็จใช่ไหมครับเขาจะเขาจะเข้ามาจุดนี้เพื่อเพราะว่าจะเข้ามา save ตรงมุมนี้แล้วก็มองมุมนี้อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็ trap ได้ครับ อ่ะตรงนี้คือหนึ่งจุดละ จุดต่อไป นิสัยแบบที่สองคือเข้ามาตรงนี้ปั๊บเขาจะดันมาแล้วรอแล้วเช็คตรงนี้แล้วยิงตรงยิงตรงนี้ก่อนแล้วเช็คตรงนี้ต่อ ซึ่งเราก็ trap ตรงนี้ได้ ซึ่งลูกเนี้ยลูกเนี้ยดีมากๆครับ ดีมากๆเลย mark ไว้ลูกนี้ดีมาก แบบที่สามคือเข้ามาแล้วออกขวานะครับ ซึ่งออกขวาก็ trap ตรงนี้ครับ ข้อเสียของสี่ลูกเนี้ยอ่ะสามลูกเนี้ยคือแน่ๆคือมันอยู่ใกล้หน้า bomb มาก แล้วบางทีอาจจะโดนพวก nade พวก shock dart ง่ายนะครับ แต่ข้อดีคือมันค่อนข้างโดนชัวร์แล้วก็เพื่อนเราสามารถยิงง่ายนะครับ แบบเช่นมุมนี้เพื่อนตรงนี้ก็ยิงได้ ตรงนี้ก็ยิงได้นะครับ จุดที่ผม trap เนี่ยมันมันเลือกจากจุดที่ผมเล่นแล้วก็จุดที่ศัตรูจะเดินเข้ามานะครับ ก็ต้องเราต้องเลือกมุมดีๆว่าเราจะยิงตรงไหนได้นะครับ เช่นเราเล่น heaven เนี่ย สังเกตนะครับเล่น heaven เราสามารถยิงตรงไหนบ้าง ยิง main ได้แน่ๆละ ตรงเนี้ยมันมี angle ที่ยิงไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ผมก็คิดว่าเพื่อนเราตรงเนี้ยน่าจะยิงได้ จุดเนี้ยก็ถ้าเกิดเรายิงเร็วพอเราก็ยิงได้นะครับ ออกมายิงได้ด้วยซ้ำจุดเนี้ยยิงได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะนำแค่สี่ลูกนี้นะ แต่ว่าจุดอื่นมันก็ trap ได้นะ แบบจะ trap มาประยุกต์นิดนึงมา trap แถวนี้ก็ได้ trap แถวนี้ก็ได้ หรือไป trap ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เขาได้มาตรงนี้ก็ trap ได้ แต่ว่าสี่ลูกเนี้ยจะเป็น trap ที่ค่อนข้าง break bomb อยู่ แล้วก็เป็น trap ที่ยิงค่อนข้างง่ายนะครับ ต่อไปเป็นจุดที่ผมจะแนะนำให้ Cypher เล่นนะครับ ก็จุดแรกคือจุดนี้ครับ ข้อดีของจุดนี้คือเราสามารถยิง trap ที่เราเซตตรง main ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาตัวรอดจาก skill ของศัตรูได้ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้าง safe ไม่โดน recon ไม่โดนระเบิดไม่โดนอะไรเลยนะครับตรงนี้ จุดต่อไปเป็น heaven ครับ จุดนี้ค่อนข้างดีนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่ดีเท่าจุดเมื่อกี้สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าจุดนี้ตายค่อนข้างง่ายเวลาเขาสแปมมา แต่ข้อดีก็คือจุดนี้มันสามารถยิงตัวที่ติด trap ได้ทุกมุมเลยครับ ก็แนะนำให้เล่น Phantom ถ้าเกิดเราอยากเล่นยิงทะลุควันนะครับ ก็ตรงนี้เขาควันมาเราก็สามารถยิงตัวติด trap ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดกล้องดูนิดนึง แล้วก็ tag แล้วก็ยิงครับอะไรประมาณนี้ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างเหมาะกับ Cypher นะ ต่อไปเป็นจุดนี้จุดจุดที่สามอันนี้ผมไม่ค่อยเล่นแต่ว่าก็เล่นได้นานๆทีนะครับ จุดนี้ เราต้องดูว่าศัตรูของเยอะไหม ulti เยอะไหมถ้าเกิดไม่เยอะตรงนี้ก็พอยืนได้ครับ ก็จะยิงง่ายมากเพราะว่ามุมมันค่อนข้างได้ยิงนะครับ จุดนี้ไม่ควรยืนเลยในการเล่น rank ผมรู้สึกได้เลยว่าถ้าเขาเล่นไม่เป็นตัวนี้ตายบ่อยมากพวกใน bomb แถวนี้ แนะนำให้ยืนสองจุดนี้มากกว่า heaven กับ elbow ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ bomb B โอเคมาที่ bomb A นะครับ bomb เนี้ยเล่นได้โคตรหลากหลายหลากหลายมากๆอย่างแรกคือตรงเนี้ยเราต้องดูก่อนเราอยาก trap ไหม บางทีเราสามารถ trap ตรงนี้ได้อย่างแรกอะ แต่ว่าจุดเนี้ย trap ตรงเนี้ยจุดเนี้ยผมจะไม่ค่อยเล่นเอง คือผม trap จุดเนี้ยให้เพื่อนตรง elbow เล่นแต่ผมไม่เล่นเองนะอันนี้ลูกแรกลูกต่อไปอันนี้ผมชอบมาก double tap นะ ถ้ากรณีที่ศัตรูมี Fade เป็นตัว initiator ตัวเดียวแล้วไม่มีตัวพังของนะ trap ลูกนี้โกงมาก อ่ะมันดูอาจจะแบบดูแบบดูไม่เก่งใช่ปะแต่ถ้าเกิดในกรณีลองคิดภาพว่าเขาหมามาแล้วเขาไม่เจอ trap แล้วเขาวิ่งเข้ามา สามสี่ ตัว ติด trap หนึ่งตัวยิง ตัวที่สองยิงติด trap ตัวที่สามวิ่งมาติด trap ตัวแรกยิงเพราะว่าผมทำมาแล้วไงครับสามตัวติด trap
อยู่ในคลิป Highlight
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหน้า bomb คือจริงมันสามารถ trap เพิ่มตรงนี้ได้ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ศัตรูที่ตีส่วนใหญ่ไม่ค่อยตีตรงนี้แล้วเราก็จะไม่ค่อยสามารถยิงตัวที่ตีตรงนี้ได้นะครับสมมติว่ามันบุกเข้ามาทางเนี้ย trap แถวๆเนี้ยผมพูดจริงว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมาเล่นตรงนี้กันนะครับแนะนำให้ไป trap ฝั่งนู้นครับ
Here.
ฝั่งเขาเรียกอะไร elbow อีกแล้วเหรอ elbow อันนี้ลูกแรก ถ้าสังเกตดีเวลา trap แล้วหน้า bomb เนี่ยผมจะชอบ trap ต่ำๆเพราะว่ากันหมา fade แต่ถ้า trap trap แถวนี้ผมจะเริ่ม trap สูงขึ้นหรือ trap ต่ำเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ว่า trap สูงๆบางทีจะได้พวกตัวเนียนจะได้เนียนไม่ได้นะครับเหมือนที่ผมบอกว่าเวลาเล่น Cypher เราต้องดูว่า trap เรา trap ตรงไหนเราเล่นกับ trap นะครับถ้า trap ตรงนี้ผมก็จะพามาเล่นแถวนี้ เพื่อที่ว่าเวลาตัวติด trap เนี่ยผมจะสามารถยิงได้นะแบบ รู้กล่องก็ยิงได้อะไรอย่างนี้ลูกต่อไปที่แนะนำก็เป็นฝั่ง elbow เหมือนกันครับอันนี้คือในกรณีที่รู้สึกว่าหน้า bomb เนี่ยหน้า bomb ตรงนี้เราสู้ไม่เคยได้เลยนะครับหรือว่าพวกเขามีพังของเยอะเนี่ยเอาปามาตลอดอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนมา trap ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เวลาที่เรา trap เนี่ยผมก็อยากให้เราควันไปหลัง trap บางทีนะบางทีไม่ต้องทุกทีก็ได้
Cage trigger.
เช่นอย่างเงี้ยเวลาเขาจะตีปั๊บเขาติดเขาวิ่งเข้ามาเขายัดมาเขาติดติดควันแล้วเขาติด trap แล้วเขายิง เราไม่ต้องเอาหน้าแรกเขานะประมาณนี้จุดนี้ก็จุดที่เล่นได้จุดหนึ่งอันนี้ก็ trap ได้แต่ว่าอาจจะยิงยากเพราะว่า มันมีกล่องนี้บัง
Careful.
อันนี้อันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอได้นะครับนอกนั้นก็ trap ใน bomb ละ trap ใน bomb เนี่ยส่วนใหญ่คือมันรับลึกละมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นละถ้าเกิดเราเล่น bomb A ก็สองลูกนี้ก็เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเก่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็น bomb B เนี่ยก็จะเป็นลูกนี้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 สี่ลูกอะที่ผมบอกประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Cypher ก็อย่างแรกคือเราต้องดูวิธีการเล่นศัตรูนะครับอย่างที่สองคือเราต้องเอา trap เราหลบพวก skill พังของหรืออะไรให้มากที่สุดอย่างที่สามคือถ้าเขาเริ่มรู้ trap เราเราต้องเปลี่ยนจุดนะครับอย่างที่สี่คือจุดยืนของเรานะว่าเรายืนตรงไหนเราถึงจะได้ยิงกับ trap นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Cypher ในฝั่งกัน ฝั่งบุกก็แค่ trap แล้วก็ lurk ครับพอ lurk บ่อยเข้าบ่อยแล้วเรารู้สึกว่าเรา lurk จนเขารู้แล้วเราก็ไปเล่นกับเพื่อนประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Cypher เดี๋ยวไปดูคลิป Highlights ผมนะ
One enemy remaining. One enemy remaining. Last player standing.
Damn it.
One enemy.
Yes, this goes here.
B B B B.
Cage triggered. They found my wire.
โอ้มันยิง trap กูแล้ว
Tag.
โอ้ยังไม่โดนเลยสักนัด โอ้โหเฮียพอดีเป๊ะสามสิบห้าหกสิบห้าประกอบกันเป็นหนึ่งร้อย
Very.
One enemy remaining.
เฮ้ยมา bomb กูเหอะขอร้องอะอยากเล่นบ้างอะ trap ที่กูแบบสร้างอะ
Cage triggered. Caught one. Only give me a
เฮ้ยควันนะ ไอ้เหี้ย ใครเล่นได้อะควันอย่างนั้นน่ะ
One enemy remaining.
โอ้โห โหมันหลบได้ไว้เหี้ย
One enemy remaining.
เกิดนึงเกิดนึงโอ้โห ว่าแล้ว โอ้โหตัว ออกมาเล่นตรงนี้นั่นเฮ้ยมันตีว่ะได้เล่นแล้วเนี่ย
Cage triggered.
ไปก่อนหนึ่ง
Caught one.
ไปก่อนสอง ไปก่อนสาม
One enemy remaining.
นี่กูได้ใช้แล้ว trap ไอ้เหี้ย
Here.
มันไม่มีตัวพังของนะฝั่งตรงข้ามมันเลยแบบเล่นยังไงก็คือแค่วาง trap ไว้แบบเออนั่นแหละยังไงก็ได้เล่น ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe FW Sport ด้วยครับ บ๊ายบายครับ ฝากซื้อเสื้อเออฝากซื้อเสื้อด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ